สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับแกล้มเด็ดๆ จวดๆ มาฝากครับพี่น้อง เมนูต้มแซ่บเครื่องในเด้อครับ เฮ็ดง่ายๆ จวดๆ ครับ ซดน้ำร้อนๆ นี่ก็ลองคอดีครับพี่น้อง ถือว่าเป็นทีเด็ดกับแกล้มก็ว่าได้ครับ หรือว่าสิเป็นกับข้าวนี่ก็สุดยอดเด้อครับ มื้อนี้ได้เครื่องในมาถุงหนึ่งครับ ราคา 190 บาท เฮาก็สิมาล้างน้ำสะอาดเด้อครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ต้มมาให้แล้วล่ะครับ รอบหนึ่ง เฮาก็มาล้างน้ำสะอาดจักสองรอบพู้นล่ะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิไปต้มตุ๋นให้มันเปื่อยครับพี่น้อง ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือ ตามด้วยผงปรุงรสเด้อครับ พอแต่น้ำเริ่มเดือด เฮาก็เอาพวกเครื่องในลงต้มแล้วครับ มีคันไทนา มีปอด มีม้าม มีไส้ครับพี่น้อง ต้มจนเปื่อยพู้นเด้อครับ นี่ผมต้มประมาณจัก 2 ชั่วโมงครึ่งครับ เฮาก็มาตักออกพักไว้ให้มันเย็นครับ อันนี้จิ้มแจ่วขมๆ ก็สุดยอดเด้อครับ ระหว่างเฮารอต้มขม หลังจากนั้นเฮาก็มาเตรียมเครื่องต้มรอบสองนะครับ ทุบหอมแดง ตามมาก็ตะไคร้ซอย ข่าอ่อนๆ ครับ ใบมะกรูดฉีก ส่วนผักมื้อนี้ก็สิมีผักชีฝรั่งกับต้นหอมเด้อครับ สำหรับเมนูต้มแซ่บนี่ถือว่าเฮ็ดง่ายๆ แล้วก็แซ่บทีเด็ดครับ เสียอย่างเดียวครับ ถ้าโดนไปหน่อยครับพี่น้อง ส่วนมันสิเปื่อยพวกเครื่องใน หลังจากนั้นเราก็หั่นเครื่องในเป็นชิ้นพอดีคำเด้อครับ มาเริ่มต้มแซ่บกันเลยนะครับ เอาน้ำซุปเก่าแล้วครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ตามด้วยบักขามเปียกจักหน่อยหนึ่ง เพิ่มความนัวด้วยผงชูรส เข้มข้นน้ำซุปด้วยผงปรุงรสเด้อครับ ปรุงน้ำปลาเพิ่มจักหน่อยหนึ่ง แล้วเอาเครื่องในที่เราต้มไว้แล้วครับ ลงเลย ต้มจนกลิ่นเครื่องสมุนไพรมันออกพู้นล่ะครับ เราก็ใส่ข้าวคั่ว พริกป่น คนๆ ให้เข้ากันครับ ตามด้วยพริกแห้งคั่วใหม่ๆ อันนี้ผมต้มประมาณจัก 10 นาทีนะครับ ให้พวกเครื่องสมุนไพรมันออก แล้วก็ใส่ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ส่วนมะนาวเราสิตัดรอบสุดท้ายเด้อครับ ตอนเราตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เสิร์ฟแบบหม้อไฟครับ รับรองว่าทีเด็ดแน่นอน เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาจวดมาแซ่บนำกันครับ จวดๆ ครับ